สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาดู มะกรูดพันธุ์สกลนครไร้หนามนะครับ พันธุ์สกลนครไร้หนามนะครับ ต้นเขาจะไม่มีหนามนะครับ อันนี้ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งครับ ตอนกิ่งแล้วก็เอามาไว้ใน กระถางก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาปลูกลงดินนะครับ ให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะครับ ตั้งตัวออกรากก่อนนะครับค่อยเอามาลงดินนะครับ นี่นะครับ ถ้าตอนกิ่งมันจะ แก่แล้วนะครับ มันจะมีลูกแล้วนะครับ มีลูกเร็วนะครับ เนี่ยออกลูกแล้วนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ พันธุ์สกลนครไร้หนามนะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ ใส่ต้มไก่ต้มปลานี่หอมเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ พันธุ์สกลนครไร้หนามนะครับ มะกรูดพันธุ์สกลนครไร้หนามนะครับ